รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Sport Focus รายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นโทรทัศน์ทองคำพบกันเช่นเดิมนะครับผมองค์อาจใจทัศน์กุลพร้อมทีมงานประจำการอยู่ที่ MCOT HD หมายเลข สามสิบ เช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกัน ทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็จะว่ากันถึงเรื่องของยอดนักวิ่งลมกรดไทยนะครับ Puripol Boonson หรือว่า เทพบิวของเราเนี่ยครับว่าตอนนี้เนี่ยมาข่าวคราวนี้ก็เงียบไปทีมงานก็ไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยความรู้สึกหลังจากที่ ไปพลาดท่าที่เยาวชน กรีฑาเยาวชนโลกที่โคลัมเบียมาแล้วเนี่ยก็เงียบไปเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ฝึกซ้อมอยู่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของลูกหนังถ้าบอกว่า ใครไม่อายผมอายไหมทุกคนร้องอ๋อเลยครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้ ใครอายผมไม่อายแล้วครับมันจะกลับกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลถ้วยที่เคยมีมนต์ขลังสำหรับแฟนลูกหนังชาวไทยมานานนับหลายสิบปีนะครับผมเองก็ทำมาทำข่าวนี้มาเนี่ยตั้งแต่ King Cup ครั้งแรกๆครั้งต้นๆประมาณครั้งที่สามครั้งที่สี่นั่นแหละครับสี่สิบแปดปีก็คืออยู่ในแวดวงนี้มาก็ ห้าสิบปีได้เห็นจะได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีมนต์ขลังแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยมนต์ขลังมันก็จะเสื่อมคลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้ผ่านไปเกือบสัปดาห์แล้วทัวร์ก็ยังลงอยู่เกี่ยวกับเรื่องของลูกหนังไทยทีมชาติไทยนะครับวันนี้ไปพูดคุยกับนั่นนะครับ กุนซือที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนนั่นก็คือโค้ชเตี้ย สะสมพบประเสริฐนะครับว่าเขามองถึง ทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไรบ้างแล้วก็มองถึงเรื่องของการทำทีมของทีมชาติไทย ชุดปัจจุบันเป็นยังไงบ้างสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา Focus News สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road สิงห์ คอร์ปอเรชั่น Adidas เปิดตัวเสื้อแข่งขันเหย้าและเยือนสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินา เยอรมนี ญี่ปุ่น เม็กซิโก สเปน และเบลเยียม ที่จะใช้ในการแข่งขัน FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ โดยในปีนี้ชุดเสื้อแข่งขันทุกชุดจะได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบจากวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมโบราณและศิลปะ มิกซ์เทค จากเม็กซิโก ที่ตกแต่งบนเสื้อแข่งขันทีมเยือนและศิลปะการพับกระดาษ โอริกามิ รูปกามาตกแต่งบนเสื้อแข่งขันเหย้าของทีมชาติญี่ปุ่น ที่ถ่ายทอดผ่านการเลือกใช้สีสัน ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ประจำชาติ ผสานเข้ากับลายกราฟิกอันล้ำสมัย คอลเลกชันทีมชาติ FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง มีวางจำหน่ายแล้ว โดยเสื้อแข่งขันมีจำหน่ายทั้งหมด หก ทีมได้แก่ อาร์เจนตินา เยอรมนี ญี่ปุ่น เม็กซิโก สเปน เบลเยียม วางจำหน่ายทั้งแบบ replica และ authentic ราคา สองพันเก้าร้อย และ สี่พันหกร้อย บาท สมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทยชุดเตรียมเพื่อเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจวเกม สองพันยี่สิบสาม ที่นครหางโจวประเทศจีน เข้าร่วมการแข่งขันสเก็ตบอร์ดชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ในรายการ Mass Bali Championship สองพันยี่สิบสอง ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย โดยมีนักกีฬากว่า สองร้อย คนจาก เก้า ประเทศประกอบไปด้วยประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา บรูไน อินโดนีเซีย เจ้าภาพในภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งไทยส่ง แปด นักสเก็ตบอร์ดทีมชาติร่วมชิงชัยในครั้งนี้ รอบชิงชนะเลิศนักสเก็ตบอร์ดไทยผ่านเข้าไปลุ้นเหรียญรางวัล สอง ประเภท เริ่มจากประเภทสเก็ตบอร์ด Best Trick เพชรณภัทรวิจิตรจรุงโชลีลาท่า Big Spin Bennett Grind ได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าเหรียญเงินขณะที่ประเภทสเก็ตบอร์ด street ผลปรากฏว่าชัยธวัชชัยแซ่อึ้งโชลีลาทำคะแนนเข้ามา สองร้อยหกจุดหกศูนย์ คะแนน แล้วก็คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้ ส่วนเหรียญทองเป็นของบาสลามกาอิโตฮูโตโมจากอินโดนีเซียที่ทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้าสาม คะแนน กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เดินเกมรุกตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถบรรทุกตัวจริง Isuzu King of Trucks โดยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุด Isuzu The Rock ลุยทุกความสำเร็จ โท แอส The Rock ส่งสองโมเดลใหม่ได้แก่ Isuzu The Rock รุ่น จี แซด เอ็กซ์ และ Isuzu The Rock รุ่น เอฟ แซด เอ็กซ์ โดยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้น ปรับฟังก์ชันการใช้งานอย่างคุ้มค่าประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม ปลอดภัยเหนือชั้นด้วยระบบเบรกช่วย Engine Retarder รถบรรทุก Isuzu ใหม่ล่าสุด Isuzu The Rock ลุยทุกความสำเร็จพร้อมจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุทีไอเอส ดอท คอม และ Facebook Isuzu Truck Thailand Official InFocus สนับสนุนโดย All New ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ for the Real Racing Heart แรงเท่าที่ใจอยากแรง บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน New Active New Yaris ชีวิตสนุกให้หยุดคงยาก Sport Focus ในช่วงของ In Focus นะครับ เราไปพบกับยอดนักวิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเทพนั่นก็คือเทพบิวครับ Puripol Boonson ซึ่งถือได้ว่าเป็นความหวังในการวิ่งระยะสั้นของไทยในอนาคตก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ที่ผ่านมาเท่ากับเป็นการเริ่มต้น แต่ว่าจนทุกวันนี้เนี่ยความเติบใหญ่ของเขาประสบการณ์อะไรต่างๆก็พัฒนาเขาขึ้นไปเยอะเราไปพูดคุยกัน ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับเคยพูดคุยกันในช่วงของซีเกมที่เวียดนามนะครับก็ดูเหมือนจะเหนียมเหนียมยังเด็กอยู่ยังน้อย แต่ว่ามาใหม่นี่โอ้โหทีมงานถึงกับงงเลยมากประสบการณ์การพูดจาฉะฉานแล้วก็ชัดเจนแล้วก็มีความหมายอย่างมากเลยทีเดียวครับ
สวัสดีครับ ผมบิว Puripol Boonson ครับ นักกีฬาทีมชาติไทยที่ไปแข่งขอใหม่ได้ไหม สวัสดีครับ ผมบิว Puripol Boonson ครับ นักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ไปแข่งซี สวัสดีครับ ผมบิว Puripol Boonson ครับ นักกีฬาทีมชาติไทยครับ ก็รู้สึกแบบภูมิใจมากว่าเป็นสนามแรกที่แข่งต่างประเทศ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบสนามที่แบบใหญ่ที่สุดก็ตื่นเต้น แล้วก็ถือว่าผลงานออกมาก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ ก็ถือว่าแบบโอเคใช่ครับ ถ้าจริงๆก็อยากไปไหมก็อยากไปครับ เพราะว่าต่างชาติมันก็จะแบบดีคือเรื่องมันพร้อมทุกอย่างเรื่องการสนามพร้อมแล้วก็อาจจะมีแข่งทุกอาทิตย์มันก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นไปอีกด้วยครับใช่ก็ถือว่าอยากไปซ้อมมา การออกบล็อกครับการออกบล็อกคือก็อยากเพิ่มแบบทักษะให้ดีกว่านี้ว่าแบบออกยังไงให้มันแบบแรงกว่านี้ครับ ที่มุมมองอะไรก็ได้ประสบการณ์ที่มากขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเราได้แข่งกับต่างชาติได้แข่งกับคนแปลกหน้าที่เราไม่ค่อยรู้จักแล้วก็มีประสบการณ์แบบว่าแบบทำให้แบบไม่ตื่นเต้นมากเวลาแบบแข่งแบบในประเทศหรือแข่งแบบนอกประเทศก็จะแบบทำให้ตัวเองแบบ มีสติมากขึ้นครับ ใช่ครับก็กะเพราหมูกรอบก็อาจจะมีส้มตำบ้างครับส้มตำปูปลาร้าครับบวกขึ้นมาเขาชอบเหมือนกัน
แต่ก่อนไม่กินหรือว่าเดี๋ยวนี้ยังกินอยู่
เมื่อก่อนไม่ค่อยกินครับเดี๋ยวนี้แบบติดแล้ว
เอา อันนี้ปูปลาร้าคือเพิ่มทำให้เรา สามารถวิ่งได้เร็วใช่ไหม
เอ่อ <laughs> ไม่แน่ครับอาจจะมีส่วน ก็อยากจะมีแบบชื่อติดแบบในแบบ top ของโลกให้ได้ครับแล้วก็อยากจะทำแบบเวลาให้แบบลงเก้าให้ได้แบบแบบอยากเป็นคนแรกของไทยที่แบบลงวิ่งเก้าครับใช่
เดี๋ยวไปด้วย
ก็อยากขอบคุณแฟนกีฬาชายทุกคนนะที่คอยสนับสนุนแต่ผมแบบ กีฬาแห่งชาติจนถึงตอนนี้ครับก็อยากขอบคุณมากที่ติดตามผมครับใช่
แฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยัง
อ่าจริงๆเลย
เอาเรื่องจริง
อ่าก็ก็มีนะครับอ่าก็ก็มีนะครับอ่าก็ก็มีนะครับ ใช่
Focus Special สนับสนุนโดย ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road ท่านผู้ชมครับ Sport Focus ในช่วงของ Focus Special เราจะพูดคุยกับ โค้ชที่เรียกได้ว่าแหมคนนี้เรียกว่ามั่นมีความมั่นในตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็รู้จักกันดีนั่นก็คือโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐสวัสดีครับโค้ชเตี้ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ต้องรบกวนอีกแล้วนะครับ
อ่าด้วยความยินดีด้วยความยินดีครับ
ฟุตบอล ฟุตบอล คิงส์คัพแข่งไปจบไปแล้วเกือบสัปดาห์แล้วโค้ชเตี้ย ทัวร์ยังไม่ยอมกลับบ้านเลยสิมันเป็นยังไงกันเนี่ย
ครับ เอ่อก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราเองก็พยายามที่จะทำผลงานให้ให้เรียกความมั่นใจแหละเพราะว่าก่อนที่จะถึงเอเชียนคัพเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มี ฟีฟ่าเดย์ให้ให้ได้ทดสอบทีมตลอดเวลา
เออ ครับครับ
ซึ่ง สำหรับ Kings Cup เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ว่ากันว่าใครได้ตัวที่ดีชุดหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
นะครับหลังจากที่แรกๆอาจจะไม่มีทั้งเจเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้แล้วก็รวมไปถึง
ครับ ไม่พร้อม เดี๋ยว โค้ชเตี้ย
สุภโชคเองก็
ครับย้อนกลับไปนิดนึงย้อนกลับไปหลังพอพูดถึง
ครับ
King Cup เนี่ยที่มันเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากๆนะสี่สิบแปดครั้งก็ผมเองเนี่ยเริ่มเข้ามาทำข่าวก็ประมาณครั้งที่สองที่สามนะก็สี่สิบกว่าปีแล้วโค้ชเตี้ยเคยเคยผ่านสังเวียนนี้มามาบ้างไหม
อืม อ่า ก็ก็ถือว่าผมมีโอกาสได้เล่นสองครั้ง
เออก็ยังดีก็ยังถือว่าโอเค
นะครับก็ก็ เป็นเป็นอะไรที่เป็นเกียรติกับ
ใช่ใช่
ประวัติของตัวเองอยู่แล้วซึ่ง
ครับ
ทัวร์นาเมนต์คิงส์คัพก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่
ใช่เพราะว่า
ที่สุดของเมืองไทย
ครับสมัยก่อนนี้มันมันมีมนต์ขลังมากนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ติดหนึ่งในเอเชียก็ว่าได้นะครับใครได้แข่งเนี่ยแล้วก็หลายๆชาติแต่ว่าตอนหลังๆพอฟีฟ่ามาจัดระเบียบก็ทำให้
ใช่ ครับ
มนต์ขลังนี่มันดูเหมือนจะเสื่อมคลายลงไปนะ
เอ่อมันมันก็มองอย่างนั้นก็ไม่แฟร์นะสำหรับฟีฟ่าจริงๆแล้วมันต้องมองว่า
อ่ะ ครับ
ความที่มันขาดมันขังเนี่ยเพราะว่าเราวางแผนในการที่จะเชิญทีมไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าโดยระยะหลังเนี่ย
ครับ
ทีมที่มาเนี่ยมันมันไม่ใช่แม่เหล็ก แต่ก่อนเรายังเคยเห็นสวีเดนซึ่งเป็นอันดับสี่ของฟุตบอลโลกเดนมาร์กซึ่ง
อืมใช่ ใช่ๆ ใช่
ซึ่งซูเปอร์สตาร์ที่มาแจ้งเกิดที่นี่แล้วก็มีผลพวงไปต่อในชีวิตเขาในยุโรปเนี่ยเยอะแยะไมเคิลเคยมาผ่านที่นี่
ครับ อา ใช่ๆ
ซึ่ง
ๆก็
ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าไอ้ทีมที่เราเชิญมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งจริงๆแค่ญี่ปุ่น
อาจจะ No name หน่อย
เอ่อเคยทีไรเซียวคือมาเนี่ยมันก็หายไปเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งว่า จริงๆแล้วถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเนี่ยมันมีค่าของของถ้วยใบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ๆ ใช่
สิ่งที่จะต้อง สืบสืบสืบสานกันไปเนี่ยก็คือความมีเสน่ห์ก่อน
สืบต่อ ครับ ครับ ใช่
แน่นอนว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ ผู้จัดการแข่งขันเองโดยเฉพาะสมาคมเองเนี่ย
ๆ ครับ
ต้องเริ่มและวางแผน อีกสองปีข้างหน้าจะจัดเนี่ยควรจะร่อนหนังสือเชิญก่อนเอาทีมดีๆมาใครก็อยากดู
อืม มัน พัด
คือไม่คือจริงๆแล้วฟุตบอลณสมัยเนี้ย
ครับ
ผมว่าแฟนบอลเข้าใจว่า เอ่อถ้าเราเอาทีมดีมาเนี่ย
ครับ
บางครั้งผลการแข่งขันมันเป็นอีกเรื่องนึง
ใช่ๆ
อันนี้ผมว่าแฟนบอลรับได้แต่
ใช่ ผม
เอาทีมไม่ดีมาแล้วเราผลการแข่งขันไม่ดีนี่นะ
ครับ
มันยิ่งมันยิ่งโดน โดนกระทืบซ้ำใหญ่นะ
โดนหนัก
เพราะฉะนั้นทีมที่มาโอเคก็ต้องยอมรับมันก็ต้องคละกันบวกกับค่าใช้จ่ายอันนี้ต้องต้องยอมรับมีค่าใช้จ่ายด้วยนะก็
ครับ ใช่ๆ
ก็อันนี้ก็ต้องเข้าใจอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
อืม แต่ มีคม มีคนบอกว่า เอ๊ะ ไทยกับมาเลเซียนี่มัน มันไปโดนอาถรรพ์อะไร หรือไทยนี่ แพ้บ้าง ชนะบ้าง แต่ว่า อื้อฮือ กว่าจะผ่านไปได้นี่น้ำลายเหนียวทุกครั้งเนี่ย โค้ช โค้ชสะสมมองยังไง อาถรรพ์ คำว่าอาถรรพ์
ผมผมผมว่าผมมองไม่ใช่อาถรรพ์แล้วครับเพียงแต่ว่า
ครับ <chuckles> ครับ
ทุกครั้งมันเป็นเรื่องของความความอยากเล่นของมาเลเซียด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อๆครับ
ใครเจอใครในอาเซียนเนี่ยทุกคนอยากเล่นกับเราหมด นะครับแม้ว่าในเกมที่เราแพ้
อืมๆ ครับ
จุดโทษเนี่ย
ครับ
ถามว่าจริงเนื้อเกมจริงมันก็ไม่ได้เสียหายมากนอกจากครึ่งแรกเท่านั้นครึ่งแรกดูดูสับสนหน่อย
อืม
มันอาจจะมีผลเพราะว่า เจเองเนี่ยพอเจเจ็บเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันดูแกว่งหมด
ครับ
นะมันดูมันดูสับสนพอสมควรเพราะฉะนั้น
ครับ
กว่าจะปรับตัวได้กว่าจะปรับเรื่องของเอ่อโมเมนตัมของเกมได้ก็
ใช่ ใช่
ก็เริ่มครึ่งหลัง
ใช่
ครึ่งหลังก็ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเพียงแต่ว่า มันมีสี่จังหวะที่เราเรามีโอกาสทำประตูหนึ่งหนึ่งเราได้มาครั้งเดียวซึ่งซึ่งถามว่าโอกาสที่เราคุยกันอย่างอย่างสุพนัทเนี่ย
ครับ
อ่าแน่นอนจะบอกว่าเขาเด็กก็ใช่
ครับ
จะบอกว่าเขาพลาดก็ใช่
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลระดับเนี้ยคุณมีโอกาส
อืมใช่
ครั้งสองครั้งคุณต้อง คุณต้องเปลี่ยนเป็นเป็นประตูให้ได้
คือคือโอโอกาส
นะครับ
โอกาสสวย ๆ อย่างเงี้ย มันต้อง ต้องได้ประตูนะครับ เขาบอกว่า
ได้ ครับ
เอ๊ะ มีแฟนบอลบอกว่า เอ๊ะ ของไทยเนี่ยมันยังขาดศูนย์หน้าหมายเลข เก้า เนี่ย โค้ชเตี้ยว่ามันเท็จจริงยังไงไหม?
อ่าจริงๆจริงๆแล้ว หัวข้อนี้ได้คุยกับ พี่พี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนมา
อ่าอ่าครับ
มาหลายครั้งมาก
อ่าเพราะว่าปิยพงศ์เขาก็ถือว่าเป็น
แกบอกว่า แกบอกว่า
หมายเลขเก้าตัวจริง
ทำไมไม่มีโค้ช
ครับ
ไม่มีโค้ชศูนย์หน้า ซึ่งผมบอกเลยว่า พี่ตุ๊กพูดให้ตายเขาก็ไม่สนใจหรอก
ครับ อืม
ตู้เปิดเอง เปิดเองเลย
ใช่
ทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันสามารถผลิตเป็นตัวเป็นตนได้เนี่ยผมว่า
ครับ อืม
มันเหมือนตบหน้าด้วยการกระทำดีกว่าเพราะว่าพูดไปก็เท่านั้นนะเพราะเพราะนั้นแน่นอนทุกคนในวงการฟุตบอลต้องการเห็นทีมฟุตบอลไทยพัฒนาแล้วก็ไปสู่ระดับ
ครับ
เอเชียระดับโลกทั้งนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่า ก็ต้องยอมว่าเป็นเป็นสิทธิ์ของของสมาคมและตัวนายกเองจะฟังหรือเปล่า
ครับ อ่า
จะสั่งการยังไงเพราะว่าตอนนี้แน่นอนยิ่งยิ่งคุณเอาชุดใหญ่มาเล่นในทีมครับ
อืม ครับ
คุณผลงานไม่ดีด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่ง มองเห็นหลายๆอย่างที่มันมันชัดเจนขึ้นว่า
ต้องต้องแก้ไข
เอ๊ะเราจะไปทางไหนต่อ
ครับ
นะฮะ
ทีนี้ว่าก็ยังไม่มีความเห็นจากทางนายกสมาคมหรือว่าผู้บริหารเท่าใดนักนะครับทีนี้ไปถึงตัวโค้ชบ้างโค้ชมาโนโพลกิ้งเนี่ยก็มีแฟนๆอีกแหละนะครับมากระแสะว่าโอ้ปีนี้ได้ยินแต่คำขอโทษอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้ยินคำว่าขอบคุณหรือดีใจเลย
ก็
มองยังไงโค้ชเตี้ย
มันมันมันก็หน้าฉากมันต้องเล่นแบบนั้นนะครับ
เออ
บอลคุณแพ้
ครับ
แม้ว่าคุณจะเล่นดีไงก็แต่คุณก็ต้องขอโทษก่อนซึ่งซึ่งถามว่ามาโน่เองก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่ที่มีความสามารถแหละแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะโชคร้ายตรงที่ว่าผมบอกแล้วนะว่าการเรียกตัวมาดีปุ๊บแล้วมันมีอุบัติเหตุอย่างเจเจ็บเนี่ยมันเป็นมันเป็นข้ออ้าง
จุดเปลี่ยน
ชั้นดีเลย
อืม
ชั้นดีเลยที่พูดมาปุ๊บเนี่ยทุกคนเห็นเข้าโอ้ถ้าถ้าผมมีเจนะผมไม่แพ้หรอกอะไรมันพูดได้
อ่า แต่ครึ่งหลังแต่ครึ่งหลังโค้ชเตี้ยแต่ครึ่งหลังพอไม่มีเจเนี่ย
ถ้า ฟุตบอลมัน มันมีข้อแก้ตัวคือท่าไง
เดี๋ยวครึ่งหลังพอไม่มีเจเนี่ยทีมกลับเล่นดีด้วยและมีโอกาสยิงประตูต้องหลายครั้ง
ผมว่าผมว่าโมตัมมันมันมันชัดเจนขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่นชัดเจนขึ้นโดยที่ใช้ระบบเล่นมากกว่า
เออ ครับ ใช่
ไม่หวังจากเจเนี่ยมันมาเห็นชัดขึ้น
ครับ ใช่ใช่
ผมไม่ได้บอกว่าเจไม่ดีนะ
ครับครับใช่
เจดีอยู่แล้วถ้ามีเจเนี่ยผมว่าเกมมันไหลลื่นกว่านี้เพียงแต่ว่า
อืม
พอไม่มีเจมันก็ต้องใช้เรื่องของความสามารถของตัวคนอื่น
อ่าครับ
ที่ที่มันอาศัยช่วงที่เจไม่อยู่เนี่ยมาเล่น
ครับครับ
ซึ่งอย่างสุมนัสลงไปเนี่ยชัดเจน นะปฐมพลลงไปก็มีมีบทบาทมากขึ้น
ก็ช่วยได้เยอะ ครับ
แน่นอนว่าอย่างอย่าง
ครับ
สุภโชคสารชาติเองที่ก็ต้องบอกว่าน้องน้องเขาพยายามเต็มที่แหละแต่ผมมองว่าสภาพร่างกายที่เขาไม่มีเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันทำให้เขาดูอ่อนล้าแล้ว
อืมอืมใช่
แล้วส่วนหนึ่งก็คือไม่ตำหนิหรอกเพียงแต่ว่าแค่สังเกตว่า สุภโชคอาจจะหมดแล้วไม่กล้าเปลี่ยนออกพอเปลี่ยนออกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเสียการเสียเครดิตกับทางญี่ปุ่นหรือเปล่า
ตัวนักเตะตัวนักเตะด้วยอืมก็มีส่วน
คือมันมองเป็นนั้นอีกมุมนึงผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะจริงๆจริงๆมันมีตัวเลือกอีกเยอะนะที่จะเปลี่ยนลงมาได้เนี่ยแต่เขาไม่ไม่เลือกที่เปลี่ยนเพราะนั้น
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
ถามว่าการที่แพ้ลูกโทษผมว่า ในแง่ความเป็นโค้ชยังยัง ยังพอรับได้ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีกหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของการวางตัวผู้เล่นแล้วกัน
ก็อ่าก็เสียไปแล้วทีนี้มองมองถึงทัวร์นาเมนต์ที่จะถึงเนี้ยนะครับในอ่าชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย โค้ชโค้ชเตี้ยมองยังไงอ่าคอมเมนต์สั้นๆว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
จริงๆจริงๆชิงแชมป์ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถ้าทีมยังยังเป็นเชฟเนี้ย
ครับ
แน่นอนอาจจะเหนื่อยขึ้นอาจจะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าโอเคเราต้องรวมรวมสารัชก่อนต้องรวมมุ้ยกลับมาก่อน
ครับ ครับ
รวมทั้งคริสตองโด
ครับ
ฟิลิปโรเลอร์
อ๋อ
หรือหรืออีกหลายๆคนที่ยังบาดเจ็บเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าศักยภาพน่าจะเพิ่มดีกว่านี้เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เอาล่ะหลายๆคนที่หายไปเนี่ยเพราะบาดเจ็บ
น่าน่าจะดีกว่านี้ ครับ
มันก็ต้องเข้าใจด้วยในในด้วยกัน อาเซียนผมไม่ห่วงผมยังยังยืนยันว่าถ้าไอ้ไอ้แก๊งนี้มันอยู่ทั้งเจอุ้มมุ้ยสารัช
ฮะฮะฮะ
ยังอยู่เนี่ย
ก็ยัง
อาเซียนยังคงยังคงเป็นเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วในขณะเดียวกัน
มั่นใจได้ ครับอ่า
เอเชียชิงแชมป์เอเชียที่ไปเนี่ย
ก็คงลำบากหน่อย
ผมว่าเราเรามีมีปัญหาแหละถ้าเจอเจอกับกลุ่มนักเตะที่
อ่า ได้
กำลังจะบอกว่า มันอยู่ในช่วงที่กำลังอยู่ที่ช่วงที่พีคสุดแล้ว
ครับ
แล้วไม่รู้จะลงเมื่อไหร่
ครับ เอาละครับ
นะฮะเพราะนั้นเพราะนั้นหน้าที่หน้าที่ของสมาคมเองก็ต้องบอกว่า
ครับ
ไอ้คลื่นลูกนี้มันมันเต็มที่มันแล้วเนี่ยบีบ
ครับ
ก็แล้วแต่กะทิก็คือบีบจนเหลือแต่กากแล้ว
หมดแล้ว คันคันจนไม่ออกแล้ว
เหลือแต่กากแล้ว
<laughs> อ้าวโอเคครับโค้ชเตี้ยโอ้วันนี้แหมคุยกันแป๊บเดียวแหมเวลาเข้าไปเยอะเลยคิดว่าใกล้ๆทัวร์นาเมนต์
นะ ครับ
ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยจะได้มีโอกาสคุยกับโค้ชเตี้ยอีกครั้งหนึ่งและเราก็คงจะมุ่งไปในเรื่องของไทยลีกกันบ้างนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับโค้ชเตี้ยครับ
ครับ ครับ ครับผมผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Sport Focus ในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอบคุณครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนรถจักรยานยนต์ Honda บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับผมองอาจใจทัดกุลพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ